นไปเมื่อตอนวันไหน อ๋อ อ่า
ที่ไปกรุงเทพอ่ะ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ
ก็ประมาณครึ่งเดือนแล้วนะฮะนะฉลองเก้าหมื่น sub มาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็นะขึ้นวันละร้อยสองร้อยนะฮะขึ้นช้ามากเลยนะครับ
น้องมาแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยขึ้นเร็วเหมือนเมื่อก่อนเลยนะฮะ
น้องรอมาแล้วนะคะน้องน้ำมนต์มาแล้วนะมากับรถนี่คู่ใจเลยนะคะ น้ำมนต์มาแล้วจ้านี่นะคะ น้องมาแล้วนะคะ คนรอมาแล้ว
เป็นสะพานบุญ
อ่า
รำแก้บนให้คุณสิริมา
นางรำนะคะยี่สิบท่านนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
สาวมน ลุงฟื้น แม่ออฟ พี่เสือ พี่แอน พี่นุกกี้ ลุงจิมมี่ พี่พีราวัน ป้าฮันนี่ ไทยบ้านนอก ป้าสา ป้าไทยบ้าน ป้าสมร ป้าดา น้องน้ำมนต์ น้องฟาง
นะดันดันดันนะฮะ
พี่วิว เปรี้ยว พี่หนูนาแล้วก็พี่อดิศรนะคะ
อยากให้ได้สัก อยากให้ได้สัก
นางรำยี่สิบท่านนะคะได้ยิน
แสนหนึ่ง
รายชื่อแล้วเตรียมตัวเลยนะคะ
แสนหนึ่ง ให้ได้แสนหนึ่งที่เท่าไหร่ดีอ่ะเอ้ยเดือนอะไรดีนะ อยากให้ได้แสนหนึ่งสักเดือน เดือนหกอ่ะเออนะครับ ตอนนี้เดือนสามใช่ไหมสามสี่ห้าหกอีกสี่เดือนอ่ะ จะได้ไหมอีกแปดพันอ่ะนะครับ อีกสี่เดือนจะได้ไหมแปดพัน sub เนี่ยเนาะเดือนละสองพันนะไม่ได้ขอเยอะนะฮะ
อ่า แม่ป้าไทยบ้าน ไม่มาเลย
ขอเดือนละสองพันเองนะฮะจะได้ครบหนึ่งแสนนะเดือนหก
ป้าไทยบ้าน หนูนามาแล้วบอก
เอาไหมเอาไหมมาช่วยกันลุ้นช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะ
แล้วก็โทรบอกเขาหน่อยเขารู้ไหมฮะอ๋อเขาไม่ลำแล้วไป อ๋อ กลัวขากล้องล้มจังเลย เอฟ ซี เพราะว่ามันลมมันแรงนะคะ โน่นน้องน้ำมนต์ไปขึ้นนะปกกับพี่เสือแล้วนะโน่นยังว่าในหนึ่งเขาอยู่บ่
กลาง
อ๋อ นี่นะคะ น้องน้ำมนต์มาแล้วนะคะ
เอ้ยเป็นอีกสี่นะ
หนูนาไม่มา
พี่เต๋อคะอยู่ไหมคะ
พ่อเปาลำแทน พ่อเปาลำเลย
ขอยืมตัวพี่เต๋อด้วยค่ะ พี่เต๋อพี่เต๋อมาลำด้วยนะคะ
ให้พ่อเปาลำด้วยเขาบอก ชิดปากแปรกับลำด้วยมันไม่ครบยี่สิบ <laughs> นิกกี้
พี่เต๋อจะแทนสาวมนนะคะ
เอาเติมมาแต่งตัว แล้วนั่นเหรอหนูนาก็ไม่ได้มา จะเอาใครมาแทนหนูนา ช่างดำอยู่ไหมช่างดำอ่ะ
ช่างดำแทนพี่หนูนานะคะ พี่เต๋อจะแทนสาวมนค่ะ
ช่างดำแต่งตัวด้วยเด้อ ช่างดำอยู่บ่พ่อ ช่างดำแต่งตัวรับเลย โอ้ยหนาวแห้งเด้พี่น้อง สวัสดีจ้าคุณโมนา ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับน้องน้ำมนต์นะคะ เอฟ ซี หนาวแห้งเด้อ